มี อ๋อมีส่วนตรงเนี้ยผมมีหลักฐาน แล้วก็มีข้อมูลอยู่ในนี้เรียบร้อยหมดแล้วทางภรรยาผมเตรียมหมดแล้ว
เมื่อวานเท่าที่ดูในคลิปนะคะก็คือเป็นภาพแค่ภาพใช่ไหมคะ หนูถามผู้กำกับหน่อยว่า ภาพยาเสพติดเนี่ย จาก Google หาไม่ได้เหรอคะ มีไหมคะที่เป็นภาพที่แบบว่าเป็นการสั่งซื้อเป็นภาพจากพวกหนูส่งเลยว่าหนูเป็นคนส่งเลยว่าหนูมียาเสพติดเนี่ยขอเป็นข้อความแชทนะคะไม่เอาข้อความที่แบบว่า เป็นรูปเฉยๆอย่างนั้นหนูไม่เอานะ คะแล้วก็เมื่อวานอันนี้รับเฉพาะสภ.บางกรวยถือไว้ นะคะ เมื่อวานที่ท่านผู้กำกับนะคะโทรมาบอกว่า ไม่เคยเอาอะไรของพวกเราไปเลย ไม่เคยเข้าใช้โทรศัพท์เลย ถ้าจากดูจากในแชทเมื่อวานที่ตำรวจ ส่งมาให้หนูบอกว่า แฟนของหนูกลับไปตั้งแต่ 6 โมงเย็นแล้วเพราะฉะนั้น นี่คือหลักฐาน วันที่ 10ยังเข้าใช้อยู่เลยค่ะ กิจกรรมล่าสุด ใช้อะไรบ้าง เข้าใช้ Lazada เข้าใช้ Line เข้าใช้ TikTok เข้าใช้ Grab Drive เข้าใช้ Whoscall เข้าใช้ Shopee นะคะ ในวันที่ 9 เวลา 19:10 น.มีการเข้าใช้อะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ LINE MAN น่าจะหิวสั่งข้าวนะคะ ดูจากตรงไหนคะรายละเอียดวันที่ 9 กรกฎาคมเวลา 19:10 น.นะคะมีการเข้าใช้ LINE MAN จากเครื่องเสี่ยวมี่ นะคะ ต่อมาค่ะ ใช้ K Plus นะคะ เวลา 9:10 น.เหมือนกันเข้าใช้ K Plus โดยเครื่องเสี่ยวมี่ นะคะ ต่อมาอีกค่ะ เข้าใช้ Google นะคะแล้วที่เราตรวจสอบไปได้เนี่ยเป็นการเข้าใช้โดยการไปลบไทม์ไลน์ การเดินทางตำแหน่งที่ตั้งทั้งหมด นะคะ หนูไม่ได้ใส่ร้ายนะเข้าไปทำไมคะอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะถ้าเข้าไปหาหลักฐานคุณต้องไม่ลบคุณลบนั่นหมายถึงคุณกำลังทำลายหลักฐานอะไรบางอย่างอยู่ถูกต้องไหมคะ เข้าใช้ไลน์อีกครั้ง วันที่19 วันที่ 9 กรกฎาคมเวลา 19 นาฬิกา นะคะ อ่ะ
ประมาณนี้
สิ่งที่มันบ่งบอกได้ว่า พวกเราเปิดใช้การบันทึกไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2567 การ ประวัติบันทึกตำแหน่งเราได้เปิดเอาไว้ แต่ตั้งแต่โทรศัพท์ไปอยู่กับตำรวจ ประวัติตรงนี้หายไปหมดเลยเรามีคลิปวิดีโอให้เดี๋ยวจะให้พี่นักข่าวดูนะคะ มาขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ นี่เปิดคลิปเสียง
ทีละคน อันนี้เป็นคลิปเสียงสั้นๆนะคะให้พี่นักข่าวฟัง
ที่เขาบอกว่าผู้กำกับเขาบอกลูกน้องเขาเนี่ย บริสุทธิ์
ลูกน้องเขาบริสุทธิ์
จะกู้ภาพลักษณ์ของลูกน้องเขากลับคืนมาสภ.บางกรวย
นะคะ ค่ะ
อ่ะฟังเสียงนี้
ท่านผู้กำกับฟังหน่อยค่ะ
รู้เหมือนกันว่าอะไรเป็นอะไร
คุยกันเนี่ยก็อยากได้ยินจากไอ้ตัวเหมือนกันว่าอะไรเป็นอะไรคือว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้เข้าใจปะ
เราก็อยากได้ยินเหมือนกัน
แต่เมื่อคืนเราฟังจากตำรวจมาแล้วไงตำรวจมันพูดมาเราก็เชื่อตำรวจเนี่ย
ตำรวจมันพูดมา แล้วมันให้โฟกใช้โทรศัพท์เหรอวะ
ใช้ดิมันให้ใช้ดิเพราะมันหาตังค์อะมันจะเอาตังค์อะตำรวจเนี่ยมันเคลียร์จบแล้วอะ
มันหาตังค์อ่ะใช่แต่มันจะให้ได้ยินทุกอย่างเลยเหรอว่าเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ มันแปลกนิสัยตำรวจมากเลย
ไอ้โฟมันถาม ไอ้โฟ มันถามตำรวจว่า ทำไมตัวถึงไปล่อซื้อมันได้ตำรวจก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าไอ้ตัวมันโดนจับแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาแล้วพาไปหามันใช่ปะ
อุ้ยลูกตก
พาไปหา
สรุปเรื่อง ที่ได้ยินจากตำรวจพูดอะ คือ ไทยได้ยินเองกับหูเลยใช่ไหม
ได้ยินเองเลยเขาเล่าเหตุการณ์ว่าเขาจับไอ้ตัวมาได้ยังไงเข้าใจปะ
ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตำรวจเล่าว่าไง
ก็ตำรวจเล่าว่าไปเจอ รถต้องสงสัย รถต้องสงสัยคือไอ้ตัวนี่แหละไม่มีแผ่นป้ายอะไรทุกอย่างอะ เขาเลยจับมัน ไปอ่ะมันเอายาไปส่งใครไม่รู้แล้วเขารอจับมันอยู่ พอจับมันเสร็จปุ๊บ ไปก็เกมอ่ะมันก็โดนจับอ่ะแล้วมันก็ไหลไปหาโอ๊คแค่นั้นเอง
เอาแล้วเมื่อกี้ไทยบอกว่ามันโดนมันเอายาไปปล่อยใครไม่รู้แล้วไอ้คนที่มันปล่อยอะโดนจับเขาก็เลยจี้มัน
ใช่
อ้าว
โอเค
มันเอายาไปให้ใครไม่รู้ที่บางกรวยอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ
มันโดนจับ แล้วเขาที่มัน
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับมากที่เมื่อวานได้นำหลักฐานเพิ่มมาให้เรา จากที่ทุกคนคงได้ชมกันไปแล้วจากทางช่องวันนะคะ ที่ผู้กำกับบอกว่าไม่ได้เอาอะไรของพวกเราไปเลย เอาไปแค่โทรศัพท์ แล้วทางพวกเราเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะคะ
เมื่อวานนี้นะในข่าวต้องพูดว่าเมื่อวานนี้ท่านก็บอกว่า ค้นรถแล้วไม่พบอะไรแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรแต่ที่ในคลิปเสียงเนี่ยพูดคือผมโดนล่อซื้อโดนจับยา ผมถามหน่อยถ้าผมโดนจับยาเนี่ยแล้วผมจะรอดมายืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ่ะ
อันนี้เป็น
ที่เขาบอกว่าเขาทำแผนเมื่อวานอันนี้ได้มาจากคลิปวิดีโอของตำรวจเนาะ พี่ๆนักข่าวเห็นไหมคะ สมุดอันเนี้ยมันเป็นของแฟนหนูนะในวงกลมอันบนเห็นไหมคะ มันเป็นสมุดที่เราจดงาน ไม่ใช่ที่ตำรวจทำแผน เห็นไหมคะ โอเค วงกลมด้านล่างเห็นไหมคะ
นั่นแหละ
อะไรคะ
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์ไปอยู่ในมือของตำรวจเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหนูไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะมีสิทธิ์อะไรไปยึดมากระชากเอาไปถืออย่างนั้นครอบครองทำไมคะ
เขาจะบอกว่าเขาเอามาถือไว้ก่อนหรือเปล่าตรวจสอบเปล่า
ไม่ได้หนูไม่ใช่ผู้ต้องหาถูกต้องไหมคะ อ่ะ อีกหนึ่งอันค่ะที่มีการพาดพิงอยู่ตลอดเวลา
ในคลิปโทรศัพท์มือถือถูกยึดไปตอนกี่โมงแล้วมีความเคลื่อนไหวว่าโทรศัพท์ถูกใช้ตอน
19:10 น.
ในคลิปนี้ตอนบ่ายโมง 47
ในคลิป ใช่ไหมบ่ายโมง40
13:47 น.ครับ
ค่ะแสดงว่าโทรศัพท์อยู่กับตำรวจตั้งแต่ 13:10 น.ถูกต้องไหมคะ
47 นาที
47 นาที โอเคค่ะ ไปค่ะ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
นั่นแหละ นี่เนี่ย
ไม่ใช่จะไอ้นี่ทำไมนี่ไง เอานี่ที่วงกลมมาชัดๆอันนี้อะไรคะ มีดหมอที่หนูกล่าวถึงใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่า
ที่ท่านผู้กำกับปฏิเสธนักปฏิเสธหนายืนยันความบริสุทธิ์นักความบริสุทธิ์หนาว่าไม่ได้เอาไป
ไม่ใช่ผู้กล่าวไปลูกน้องท่าน
ขอโทษค่ะที่ลูกน้องของท่านปฏิบัติถูกต้องทุกอย่าง
ฟังไหม
นะคะ อันนี้ใช่มีดหมอที่พวกเรากล่าวถึงไหมคะ
มีดหมอ
เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเกาะค่ะ
หลวงพ่อ วัดท่าสมอ จังหวัดชัยนาท
ใช่ค่ะ
ประมาณดีกว่าครับประมาณ
80,000 กว่าบาท
80,000
เพราะตอนนี้หาไม่ได้แล้ว แล้วก็ท่านไม่ทำแล้ว ค่ะ อันนี้คือท่านจะตอบยังไงดีคะ เมื่อวานท่านยืนยันนักหนาเลยว่าลูกน้องของท่านปฏิบัติถูกต้องไม่ได้เอาไปและคลิปนี้เป็นคลิปของท่านเอง
ที่
ได้มีการลงไปในบันทึกไหมคะ
ออกข่าว
ถ้าลงท่านคงจะไม่พูด ว่าเอาไปแค่โทรศัพท์ถูกต้องไหมคะ
ต่อ เล่นเอาล่าสุด
โทรศัพท์ทางตำรวจมีการลงบันทึกประจำวัน
เดี๋ยวช่วย
เขาติดต่อเราไปแล้วแล้วเราไม่ไปติดต่อ
อ๋อ
คำถามของหนูคือถ้าวันนี้หนูยังนิ่งอยู่ แล้วก็ไม่มาออกสื่อ ทางตำรวจ จะติดต่อกลับมาไหมคะ แล้วตำรวจลงบันทึกประจำวันแค่โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ที่พี่ๆทราบ แล้วมีดหมอมาสักครู่ล่ะคะหายไปไหนคะ ถ้านักข่าวคนไหนตาไวนะคะไปสังเกตคลิปใหม่ของตำรวจ มีการหยิบกระเป๋าตังออกไปจาก
กระเป๋าสะพาย
กระเป๋าข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
สังเกตดีๆกระเป๋าตังสีน้ำตาล
กระเป๋าเงินสีน้ำตาลนะคะโดนหยิบออกไปจากกระเป๋าสะพายเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ไปรีดูใหม่
อันนี้ได้ลงไว้ในแผนไหมคะท่านผู้กำกับคะ แล้วหนูขอถามหน่อยว่า เมื่อวานท่านให้ข้อมูลไปใน ว่าเป็นข้อมูลที่ท่านออกแถลงข่าว มีรูป หนูขอเป็นรูปการแชทพูดคุยที่หนูส่งยาเลยได้ไหมคะเอาจัดจะไปเลย นะคะไม่ต้องอมไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ เอาออกมาเลยค่ะมาฟาดหนูเลยท่านอยากจะฟ้องอะไรท่านฟ้องเลยค่ะหนูมั่นใจพอว่าหลักฐานที่หนูมีอยู่ในมือยังมีไฟล์คลิปเสียงที่ลูกน้องท่าน พูดอีกที่เราบันทึกเอาไว้ที่ยังไม่ได้เปิดให้พี่ๆนักข่าวฟัง อยากจะฟ้องอะไรพวกหนูกู้หน้าเอาเลยค่ะ พวกหนูก็มั่นใจพอว่าหนูรู้ดีว่าหนูเล่นอยู่กับใครเล่นอยู่กับอะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่ท่านบอกว่าเมื่อวานท่านก็ให้เป็นพยานเองว่าไม่ได้เอาอะไรไปนอกจากโทรศัพท์ นะคะวันนี้พี่ๆนักข่าวแล้วก็ทุกๆคนคงจะเป็นสักขีพยานมากพอแล้วว่ามันมีอย่างอื่นด้วยนอกเหนือจากที่ท่านผู้กำกับ ได้กล่าวถึงไปนะคะหนูมั่นใจว่า หัวมันไม่กระดิกอะหัวไม่ขยับห่าง
อันนี้ผมเปิดให้พวกพี่ๆดูแล้วกันนะ อ่ะอันนี้เป็นรถผมซึ่งตำรวจเนี่ยบังคับผม ไม่ใช่บังคับก็ได้พาผมไปขับนั่งรถไปกับเขาแล้วเกิดการค้นรถโดยที่ผมมาไม่อยู่ที่รถ
อันนี้ได้มาจากพี่นักข่าว
อันนี้พี่ๆนักข่าวท่านหนึ่งให้ผมมาเขาไปย้อนกล้อง
ไปไล่กล้องมาได้
ไม่ขอบอกแล้วกันว่าไปไล่กล้องที่ไหนนะครับแล้วก็
ยังมีการมาหยิบเพิ่มเติมอีกนะ
ใช่ เนี่ย ผมไม่อยู่ในรถนะครับเนี่ยในภาพเนี่ย
คุณทำอะไรคะ วันเดียวกันค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นแหละครับ ผมถามหน่อยว่าผมอยู่ไหนแล้วไปค้นรถผมได้ยังไง
แล้วไปทำอะไร
นะครับ
อันนี้ท่านผู้กำกับได้ทราบถึงพฤติกรรมของลูกน้องตัวเองไหม
แล้วก
ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเปล่า
็ ที่นายโฟ นายกอพูดถึงเมื่อวาน ออกมาแถลงออกมาโต้แย้งผมว่าในคลิปเสียงที่ข่มขู่จะอุ้มลูกผมเนี่ยไม่ใช่เขา ผมให้พี่ๆเนี่ยดูอันนี้แล้วกัน นี่เป็นบันทึก การลงประจำวันของสภ.สำโรงใต้นะครับ
สำโรงเหนือ
สำโรงเหนือ นะครับ ที่ทางท่านรองผู้กำกับเนี่ยได้เรียกตัวนายขอไข่ เข้ามาพบพวกผมกับภรรยาผมในเรื่อง
คนที่อยู่ในคลิปที่ได้ฟังไปแล้ว
การข่มขู่ที่จะอุ้มลูก ซึ่งนายขอไข่เนี่ยยืนยันจริงว่าในคลิปเนี่ยเป็นเขา
เป็นนายกอไก่
กับนายกอไก่เนี่ยคุยกันจริง ซึ่งในนี้มีการลงไว้หมดนะครับในบันทึกประจำวันซึ่งท่านผู้กำกับคงจะไม่รู้ใช่ไหมครับตรงนี้ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านมาแถลงการเพื่อจะให้ผมเอาข่าวนี้ออกมานะครับและผมขอฝากเรียบร้อยครับพี่ ผมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า
อ๋อวันสภ.สำโรงนะครับวันที่19กรกฎาคมเวลา 14:25 น.นะครับ ร้อยเวรที่รับ เป็นท่านรอง
พากินคำ ผู้บันทึก
ท่านจรัญแสงสงวนนะ
จรัญแสงสงวนค่ะ
พันตำรวจโทครับ พันตำรวจโทจรัญแสงสงวนนะครับสภ.สำโรงเหนือ
จรัญแสงสงวน
แค่นี้พอ
อ่ะเธอ อ่ะ ค่ะพนักงานผู้บันทึกก็คือคุณภาคินคำโกน อันนี้เป็นหลักฐานได้ดีค่ะว่าคุณกอไก่ต่อให้คุณจะปฏิเสธว่ามันไม่ใช่คุณ
กับคุณใส่
เนาะแต่เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคนที่สนทนากับคุณเนี่ยเขามาเซ็นยินยอมไปแล้ว
เซ็นยอมรับแล้ว
เซ็นยอมรับไปแล้ว
ว่าเขาคุยกับคุณจริง
วันนี้หนูจะนำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความกับปปป.นะคะเพราะว่าท่านบอกว่าท่านเสียหายพวกหนูก็เสียหายยิ่งกว่า
เขาแจ้งความ
นะคะท่านอยากให้ลูกครอบครัวท่านกินอิ่มนอนหลับเราก็อยากให้ลูกเราปลอดภัยกินอิ่มนอนหลับเหมือนกัน
เดี๋ยวขอสุดท้ายหน่อย
วันนี้เราไม่ปลอดภัยเลย
เมื่อวานที่มากับจ่าคิงแล้วได้พบพนักงานสอบสวนกองปราบ ส่งมาให้ปปป
ไปคุยเบื้องต้น
อ๋อ
คนเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้หนูต้องกล่าวขอโทษ
พี่ๆด้วย
พี่ๆนักข่าวแล้วก็สำนักงานตำรวจสำนักงานปปป.ทุกท่านเลยเมื่อวานคือมันมีการเข้าใจเคลียร์คิวกันผิด คือหนูรับปากกับ ทางช่องวันเอาไว้ค่ะแล้วก็หนูไม่คิดว่ามันจะใช้เวลายืดยาวนานถึงขนาดนี้เมื่อวานหนูก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหนูไม่อยากให้ทางช่องวันเขาเสียหายด้วยนะคะรับปากไว้แล้วหนูก็เลยไปแล้วก็วันนี้หนูก็เลยร
กลับีมา
บเข้ามาแจ้งความนะคะ ตามที่เมื่อวานมีใครนะคุณอ้วนเหรอใช่ไหม ของช่อง8เนาะหวังดีกับเราโทรมาบอกให้เราแจ้งความอันนี้ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะแล้วก็
เนี่ยพี่อ้วน นะครับ
ฝากบอกจากคิงว่าวันนี้หนูเข้ามาเนี่ยหนูเปิดหน้าแล้วแหละหนูเดินชนแล้วหลังหนูชนฝาแล้ว ฝากให้จ่าคิงอ่ะถ้าสมมุติว่าเราสองคนเป็นอะไรไปฝากจ่าคิงนะคะช่วยประสานงานดำเนินการต่อให้เต็มที่ด้วยนะคะ
และผมขอฝากนิดนึงทิ้งท้ายนิดนึงนะครับท่านผู้กำกับ
นะ
ไปรื้อคดีเอาออกมาพูดว่าผมเคยต้องโทษในคดีร่วมปล้นในคดีพกพาอาวุธปืนท่านพูดทำไมล่ะครับพูดเพื่ออะไรต้องการอะไรครับ ต้องการให้ผมดูไม่ดี
ว่ามีคดีอะไรบ้าง
นั่นแหละครับใครจะสอบถามไม่รู้หรอครับแต่ท่านเอาออกมาพูดขุดขึ้นมาเพื่ออะไร ผมอยากจะรู้ท่านต้องการอะไรล่ะครับ
จริงๆค่ะนี่
เพราะมีคนที่ต้องการแบบท่านที่ทำแบบท่านนี่แหละครับพวกนักโทษพวกผู้ต้องขังทั้งหลายเนี่ยถึงไม่เคยได้รับความเป็นธรรม และถามหน่อยว่าทุกวันนี้ข่าวที่มันออกทุกๆวันเนี่ยครับพวกผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมากระทำผิดซ้ำทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น ก็เพราะมีคนที่ไม่ให้โอกาสคนพวกนี้ผมจะบอกให้นะครับท่าน คนที่อยู่ในเรือนจำ เวลาเขาใกล้จะกลับบ้านเขานั่งคุยกันเรื่องอะไรผมติดมา10
ติดมากี่ปี
ปีก่อนจะกลับบ้านเนี่ยนั่งคุยเดี๋ยวว่าเฮ้ยออกไปอ่ะกูจะไปสมัครงานเขาจะรับไหมวะแล้วถ้าเขาไม่รับกูจะทำยังไง คนพวกนี้ครับเขานั่งให้กำลังใจตัวเองแต่พอออกมาสู่โลกภายนอกมาเจอคนที่ไม่ให้โอกาสคน เขาก็ต้องกลับไปกระทำผิดซ้ำครับผมวิงวอนเลยนะครับขอให้มองคนที่มีรอยสักในทางที่ดีบ้างให้โอกาสคนพวกนี้บ้าง
ติดคุกเนาะ คนที่เคยกระทำผิด
นะครับพี่ นะครับท่านผู้กำกับ และผมขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับทุกๆท่านและทุกๆคนที่ดูข่าว คนที่มีรอยสักไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ไม่ดีนะครับคนที่ไม่มีรอยสักอาจจะน่ากลัวกว่าคนที่มีรอยสักเหมือนพวกผมก็ได้ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ได้
จะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ยผู้กำกับ
แล้วจะไป เอาโทรศัพท์
ใช่ใช่ค่ะใช่หนูกลัวรายการพี่มันจะเสียหายไง
จะไปเอาโทรศัพท์ที่บางกรวย
อะไรนะคะ
จะไปเอา
พี่ไปกับหนูไหม พี่ไปหนูก็จะไป ไปไหม เพราะว่าเขาบอกหนูว่าเวลาไปเขาขึ้นไปห้องสืบสวนต้องทำแผนคือภาพถุงดำมันลอยมาหาหนูแต่ไกลอ่ะหนูกลัวจริงๆนะ จริงแล้วเอาแล้วตอนเอาไปพี่ไม่เห็นทำแผนเลยอ่ะ ในขณะเดียวกันหนูจริงๆหนูอยากถามนะว่า
ถ้ามีหลักฐานมันต้องถ่ายเอกสารเก็บไว้ว่าทำอะไรเป็นหลักฐาน
ใช่ใช่หนูถ่ายไว้ค่ะ
ส่งไปไหน
อ่ะ
ได้ส่งไปไหน
ตรงในไลน์ นี่ใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม
เดี๋ยวส่งไปเลย
ส่วนพวก
คนตายแล้ว หลานสอสอด้วย แนน
ค่ะขอบคุณนะคะ ตัวแล้วลูกอ่ะ พี่ไปอ่ะ
ผมก็คิดเหมือนกัน มีผลมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ